สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรก็แค่มาเล่น War Thunder เฉยเดี๋ยวก็จะชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเล่นด้วยนะครับ ก็ยังไม่มีคลิปที่ตัวเองพูดลงช่องเลยครับ วันนี้ก็จะเป็น คลิปแรกที่ผมได้พูดแล้วก็ลงช่องนะ ก็ไปดูในคลิปกันเลยว่ามันจะ หาสักขนาดไหนกันเชียวนะ ไปกันเลย
ครอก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 เสียงเครื่องยนต์ของ J11 ที่เพิ่งได้มา
ให้ฟูลองพูดใหม่ทีแล้วอะไรเคยจะมาคอกครอกอ่ะ
เออปืนแม่งยิงโคตรยากเลย
เออให้ปีกสั่นให้ความเร็วให้ความเร็วเดี๋ยวช่วยขึ้นหน่อยเพื่อความปลอดภัยของเครื่องบิน
โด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  เขากำลังโดนลุม
เสียงอีกไปหมดเลยอะไอตอนที่เองพูดเมื่อกี้เสียงเองไปหมดแล้ว
อ้าว
เอาตก มัน มันทำไมมันตก ทำไมมันถึงเหียตกพื้น ทิ้งระเบิดแล้วบอม
มันเลี้ยวสู้เลย
ไหนคนดูผลงานหน่อยสิ ไม่ระเบิดแต่ว่าเจ็บหนักอยู่นะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เขาอยู่ที่หนึ่งไม่ได้ทำอะไร เออไปอยู่ที่หนึ่งแล้ว
เออใช่
เขาเราจะโดน armored car ยิงตายทำไมมันเร็วจังวะ
ยิงอะไรอ่ะ
แม้แต่กระสุนปืนก็ตามไม่ทัน ขี้เกียจเล่นแล้ว เออทำไมมันยิงแม่นจังวะ โอ้ยโอ้ย เอ้ย เอ้ยตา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 ย
เชิด
โอ้ย
เชิด เชิดเครื่องขึ้นพลทหาร
กรอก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 น้ำน้ำ
<laughs> เครื่องยนต์ขาดน้ำเหรอเครื่องยนต์ขาดน้ำเอ้า
โคตรช้า ไม่สามารถเชิดได้
เออ เออเฮ้ยเฮ้ยผมเฮ้ยเขาก็โดนยิงกูก็โดนยิง โอ
ไม่มีโง่โง่เลย
้ย
ปึ๊บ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 
เขาตายอ่ะ
ไปเร็ว จะแต่งลายให้มัน เป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็นอะไรอ่ะ เอาเสียงหายไปแล้ว เอ้ยเสียงหายไปแล้วจริงๆเนี่ย เสียงหายไปแล้ว ดูซิว่าจะแต่งแบบ
มันมหัศจรรย์มาก
ดูซิว่าจะแต่งแบบว่ามาจันเทงพูดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ไหนดูหน่อย
หนึ่ง
อเมริกา อเมริกา
หนึ่ง องค์มันยาวอ่ะ รถ control เรารถ control เฮ้ย
บินตีลังกาบินผ่านโพ้นเหรอ
เอ้ย หนึ่ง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  หนึ่ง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 
เพลง Discord ต้องมาแล้วล่ะ
หนึ่ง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  การล่อลวงของโจโฉ ทำให้ยักษ์หนึ่งตัดสินใจพลาด โจโฉได้ทำการ ฮิต
เฮ้ยถึงจุดทิ้งระเบิดแล้ว ตอนแรกมีกล้องทิ้งระเบิดอยู่ว่าทำไมตาที่แล้วทำไมผมไม่ใช้ ลืม เพราะว่าตอนนั้นดำดิ่งทิ้งระเบิดมาเร็วเกินไป ทิ้งแนวนี้เลย
หนึ่ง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  หนึ่ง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 เครื่องยนต์เขาเหลืองล่ะเฮ้ยมันไม่เลี้ยวโซ่มันไปแล้ว
อ่ะ
ไม่มันกลับมัน แย่ละ
ไม่นะอเมริกา
แย่ละ
ไม่นะอเมริกา
เฮ้ยมีคนทำลายเหมือนเขาด้วย มีคนทำลายเหมือนกู
ยังลองหายใจแบบว่า หายใจใส่ไมโครโฟนแล้วก็พายุเข้าดิ
เอาไม่ได้อ่ะมันไม่ให้เป่า เนี่ย
โอ้ย ตกใจหมด
น้ำมันเองมีตั้งเยอะบินเป็นชาติ
ใช่
บินแบบไอ้ต้องบินมุมเมาคนที่หนึ่ง
แล้ว
ว้า
<laughs> เบื่อ มันบินมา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 เอ้ยจะแลกหน้าเหรอ
ไปเลย
ไม่
นั่นมันต้นแบบ ME 410นินจา
อยากแลก ไม่อยากแลกไม่อยากแลกหน้าขอร้อง ไม่อยากแลก เอ้า
เฮ้ยไล่มาเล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 ย
โอเคมันสงสัยมันอยากให้เขาไล่คืน มันอยากให้เขาไล่มันอยากให้เขาไล่
แฮมโบนกำลังจะตายแฮมโบนแฮมโบน
มันอยากให้เขาไล่ มันอยากให้เขาไล่
มันคือแฮมโบน สายเก้า
เฮ้ย
สายเก้า
นี่ยังไงไฟไหม้
หนึ่ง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 ยิงไปเรื่อยๆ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 
ช็อต นี่ไงได้แล้ว
เออ
เย้
อีกตัวหนึ่ง BB หนึ่ง BB หนึ่ง BB หนึ่ง ยิงไปเลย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 ยิง ยิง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 แตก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 ยิง
เฮ้ย เฮ้ยถ้าแรกเสียงเกินไปถ้าแรกเสียงเกินไปถ้าแรกจะเสียงเกินไป
มันไม่มีปืนมันไม่มีปืน
เอ้า
มันไม่มีปืน
ไม่เป็นอะไรของมัน
มันโดนไอ้ยิงตาย
เครื่องบินลำนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อ
แง่ แง่
fighter เสียด้วยซ้ำแล้วจะต้องมาทำอะไรแบบนี้
ยิงยิงยิง
แรกล่าอีกแล้ว ว้าว
เลี้ยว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 
ปืนหลังปืนหลังโอเคไม่ได้ปืนหลังไม่ได้ปืนหลังไม่ได้
เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ ทำยังไงก็ได้ให้มันเชิดอ่ะเพราะมันจะโดนเอยิง
เอ้า อานาอยากให้ฉันไล่แกเหรอได้
ยิงเลยยิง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 
ให้ความเร็วตกความเร็วตกความเร็วตก
แปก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 
ความเร็วตกความเร็วตกความเร็วตกเร็วเร็ว
เปิดแฟลปเปิดแฟลปเปิดแฟลปหนึ่ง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 
เปิดแล้ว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 
หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งพยายามเชิดพยายามเชิด
เฮ้ย เฮ้ยแสดงว่าเขาเป็นผู้ไล่ล่ามันแต่ว่ามันเร็วกว่าเราอ่ะมันเร็วกว่าเราตั้งหลายเท่าเลยอ่ะ
พยายามเชิด ยังไงมันต้องโดนเอยิงตายแล้วหนึ่ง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 
เออใช่มันต้องโดนเอยิงตายแล้ว เอ้า อีกแล้ว
เอดู
มันโหดพอๆกับสนามบินเลยใช่ไหม
เพราะมันเป็นพื้นที่ต่ำแล้วมันเป็นแบบอันข้างล่างมันเลย
ใช่แล้วมือคล้ายเฮ้ยลำนั้นบินมานี่เฮ้ยลำนั้นบินมาหรือเปล่าใช่ไปบินมาจริงด้วย แล้วประเด็นคือฐานเราฐานทั้งสามฐานเนี่ยแตกไปแล้วเหลือแค่สนามบิน แสดงว่ามันบินมาตรงนี้ แสดงว่าบินมาตรงนี้นี่มันจะไปทิ้งใส่สนามบิน ดูหน้าไม่ต้องบอกก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำการสกัดกั้นมันเองประจันบานกูคลิกซ้ายให้มันก็ยิงสวนมา ยิงมัน ยิงมัน
อินโดเฮียอะไรไม่รู้อ้า
ยิงมัน บนซ้ายก่อน
เวลา
ให้ไฟไหม้ โอ้
โอ้ย
ไฟไหม้
งัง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 
ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ยโทษที
งังงัง อ่า
โทษที
งา
โทษที เบื่อโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะ โอเค
นั่ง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 
ลาก่อน
นั่ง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  นั่ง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 
ไอ้นี่ก็ Discord ไม่เลิก